เธอดูง่วงนอนมากๆ คือจริงๆไม่ได้ง่วงนอนแต่ตามันแบบ ตามันง่วง นั่นแหละทุกคน หนูไม่ได้ง่วง แต่ว่า ตามันแบบหน้าตามันง่วง คือหนูนอนดึกอะแบบนอนตีสองตีสาม แล้วก็ ตื่นเช้าหรือไม่ก็ไม่ตื่น เธอแต่งหน้าทำไมอ๋อจะถ่าย TikTok แต่ว่าเขาแอคไม่ได้ก็เลยไม่ได้ถ่าย ทุกคนถ้าหนูไปต้มมีมี่กินตอนนี้แล้วทุกคนจะยังอยู่กับหนูไหมคะ แต่แบตก็จะหมดแล้วอะ ต้มมีมี่ไง มันพูดสระอาไม่ได้อะ ต้มโมโม่ มาทุกสระแล้วนะตอนนี้ มีแฟนยังครับจะจีบครับ ยังไม่มีค่ะจีบได้จีบได้ ไปต้มมีมี่กันเถอะ อยากกินมีมี่ ไม่ง่วงแล้วเหมือนเมาค้าง <laughs> ไม่ หมดคอกับแฟนเลย ใช่ไหมที่รัก ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายาใด